ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคช่วยเหลือจื้อเหยียนตอนที่ สี่ร้อยสี่สิบสาม พายุอัคคีนั้นโหมกระหน่ำซัดไปทั่วมิติเวิงว้างแม้แต่เกาะมังกรบุรพาก็ยังได้รับผลกระทบไปด้วยจากพายุนั้นพวกพลังฝีมืออ่อนด้อยกับรู้สึกว่าเลือดในกายเริ่มเดือดขึ้นมาจากความร้อนที่ถูกปลดปล่อยพายุอัคคีที่น่ากลัวนักพายุที่ถล่มฟ้าทลายดินสมรภูมิตะลุมบอนของเกาะมังกรบุรพาตอนนี้ต้องเกิดการหยุดชะงักลงเพราะพลังงานที่ตลบอบอวนนั้นต่อให้เป็นเสียนมั่วถ้าโดนกับพลังโจมตีระดับนี้เขาคงกลายเป็นซากศพแน่นอนเหมือนจะเป็นท่าโจมตีของเจ้าเด็กนั่น ผู้อาวุโสเกาะมังกรประจิมสีหน้าก็แปรเปลี่ยนไปหลังจากรู้ว่าคนที่โจมตีนั้นคือใครว่าอย่างไรนะพอได้ยินแบบนั้นเสียนมั่วสองคนเองก็ตกใจอย่างเหลือเชื่อถ้าโจมตีนี้ร้ายแรงมากหากพวกเขาโดนเข้าไปรับรองว่าสู่ขิตแน่นอนไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าเด็กนั่นที่เป็นระดับเทพยุทธ์หนึ่งดาวจะสามารถสำแดงพลังระดับนี้ออกมาได้และในจังหวะที่ห้วงมิติเวิงวางนั้นเซียวเหยียนก็ปรากฏกายออกมาพร้อมกับขวดหยกใบหนึ่งเขาต้องรีบกินโอสถเพื่อเพิ่มพลังให้กับตนเองการสำแดงข่วงเฉียนฟ้าคำรามและบัวเพลิงห้าสีนั้นติดต่อกัน ทำให้เขาหมดเปลืองพลังไปอย่างมากมายบวกกับในตอนท้ายยังใช้ สามพัน อสนีบาตนิมิตกายฉวยจังหวะตอนที่สามราชันนั้นถูกข่วงเฉียนฟ้าคำรามจนไม่สามารถตั้งสติได้ไปโผล่อยู่ด้านหลังและใช้บัวเพลิงโจมตีในจังหวะนั้นจังหวะที่พวกเขาไม่มีโอกาสจะหลบหนีไปได้การกระหน่ำโจมตีครั้งนี้ต่อให้เป็นผู้แก่งกล้าระดับเทพยุทธสามดาวก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเพราะโจมตีในจังหวะไม่ทันตั้งตัวห่วงเฉียนฟ้าคำรามเน้นโจมตีพลังจิตวิญญาณ บัวเพลิงพุทธาพิโรธห้าสีโจมตีร่างกายด้วยพลังงานที่มหาศาลเจอสองสุดยอดถ้าไม่ตายเข้าไปยังไงก็ต้องบาดเจ็บพายุไฟบรรลัยกันนั้น ปะทุจนห้วงมิติเวิงว้าง จนเสี่ยวเหยียนเองยังไม่กล้าเข้าไปใกล้ห่วงเฉียนฟ้าคำรามและบัวเพลิงพุทธาพิโรธแม้ประกอบด้วยพานุภาพร้ายแรงแต่ร่างกายมังกรสุญญตภพแข็งแกร่งสุดขั้วบวกกับพลังฝีมืออันล้ำเลิศของสามคนนี้เกรงว่ายังไม่อาจฆ่าชีวิตพวกเขาได้ เสี่ยวเหยียนมองดูพร้อมกับใช้ความคิด ในขณะความคิดนี้ปรากฏในใจพายุอัคคีก็เริ่มหายไปการหมุนวนเริ่มช้าลงจากนั้นก็ปรากฏเสียงมังกรคำรามยังไม่ตายจริงด้วย พอได้ยินเสียงมังกรนั้นเสี่ยวเหยียนก็หนักใจขึ้นเขารู้ว่าการโจมตีสังหารระดับเทพยุทธสามดาวในครั้งเดียวดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝันมากเกินไปหลังจากเสียงคำรามดังขึ้นก็ปรากฏกรงเล็บของมังกรขนาดใหญ่สามตัวออกมามังกรสามตัวนี้จ้องมองเสี่ยวเหยียนด้วยแววอาฆาตแค้นเป็นอย่างมากเพราะพวกเขาขาดทุนอย่างหนักภายใต้การโจมตีของเสี่ยวเหยียน มังกรยักษ์สามตัวนี้แน่นอนก็คือสามราชาแห่งเกาะมังกรเพียงแต่ตอนนี้สารรูปดูไม่ได้ ตามตัวนั้นมีเลือดไหลเต็มไปหมดเกล็ดมังกรก็ปีแตกบาดแผลเวอะหวะ ในนั้นยังเห็นกระดูกด้วยชัดเจนว่าถึงแม้สามคนนี้เจ้าชีวิตรอดมาได้จากควงเชียนฟ้าคำรามและบัวเพลิงพุทธาพิโรธ แต่ก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนจำนวนมหาศาลเหมือนกันเด็กสถุนเราราชาจะทำให้เจ้าต้องร้องขอความตาย มังกรยักษ์ทั้งสามตัวม้วนเป็นวงพานุภาพแห่งมังกรแผ่กระจายแม้แต่ห้วงอากาศยังเกิดการบิดเบี้ยวเสียงคำรามนั้นเต็มไปด้วยความคลั่งแค้น ยืนอยู่เบื้องหน้ามังกรยักษ์ขนาดใหญ่เสี่ยวเหยียนกับแรดูตัวเล็กเหมือนมด ตอนนี้เขาเองก็เริ่มกังวลขึ้นมาแล้วปีกระดูกก็ปรากฏร่างก็รีบถอยตอนนี้ราชามังกรทั้งสามนั้นใกล้คุ้มคลั่งหากปะมือขึ้นมาเขาได้ซวยแน่ หลังจากเสี่ยวเหยียนนั้นเริ่มถอยไปสามราชามังกรทั้งสามก็อ้าปากพร้อมลำแสงพุ่งยิงออกไป ในลำแสงนั้นประกอบไปด้วยพลังทำลายล้างหากโจมตีเข้าเป้าเสี่ยวเหยียนได้หายไปจากโลกนี้แน่ ทำมาจากพุทธาพิโรธ เห็นลำแสงขนาดใหญ่สามสายโจมตีปิดล้อมทางหนีเอาไว้ทั้งหมด เสี่ยวเหยียนก็ทำการเรียกไฟวิเศษสี่ชนิดขึ้นมา ตามด้วยขยายใหญ่กลายเป็นกงจักรอัคคีขนาดใหญ่ ทักษะยุทธที่เสี่ยวเหยียนคิดค้นขึ้นมา พลังงานแปลกประหลาดชนิดหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นกงล้ออัคคีมหึมาพึ่งเป็นรูปเป็นร่างแสงหนึ่งในสามนั้นก็ดังผึบสุดท้ายพุ่งชนเต็มแรงและพริบตาที่ประสานงาห้วงอากาศนี้ถึงกับหยุดชะงักไปชั่วครู่กงล้ออัคคีที่มีพลังงานแปลกประหลาดสาดซัดออกมาตามด้วยลำแสงสายหนึ่งถูกหักเหสะท้อนกลับไปถึงแม้จะสะท้อนกลับไปได้แต่พลังงานตกค้างก็ยังคงทำให้เสี่ยวเหยียนนั้นกากเลือดออกมาหลังลำแสงนั้นก็ยังมีอีกสองลำแสงแต่อีกสองลำแสงนั้นก็ถูกสะท้อนเหมือนกันแต่ในจังหวะที่สะท้อนลำแสงสุดท้าย กงล้อธรรมจักร ก็ถูกระเบิดออกเสี่ยวเหยียนล่างก็กระเด็นถอยหลังออกไป ลำแสงสามสายถูกสะท้อนกลับมาโจมตีร่างกายใหญ่โตราชามังกรทั้งสามที่กำลังตื่นตระหนกส่งผลให้การบาดเจ็บซึ่งเดิมทีก็หนักอยู่แล้วยิ่งอนาถกว่าเดิม ฆ่ามันตอนนี้พวกเขาเดือดจนเลือดขึ้นหน้าแม้แต่ราชามังกรอุดรที่เยือกเย็นที่สุดยังโมโหแทบบ้าคลั่ง พวกเขาสามคนประสานกำลังไม่สามารถทำอะไรเสี่ยวเหยียนได้ในเวลาอันสั้นยังถูกเสี่ยวเหยียนนั้นโต้ตอบจนสะบักสะบอมถ้าเรื่องพวกนี้แพร่งพรายออกไปด้านนอกชื่อเสียงของพวกเขาจะเสียหายอย่างใหญ่หลวงจะฆ่าข้าพวกเจ้าก็ต้องกระดูกหักเพิ่มอีกเสี่ยวเหยียนนั้นหยุดล่างเอาไว้พร้อมกับเชิดหน้าเล็กน้อยตอนนี้เลือดเขาไหลออกมาจากปากหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็ถมเลือดออกมาพร้อมสลับท่ามือเงามายาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น เงามายานี้ปรากฏเสี่ยวเหยียรู้สึกวิงเวียนเป็นอย่างมากแต่เขายังพอทนไหวพร้อมกับเร้าพลังจิตวิญญาณออกมาสำแดงหงเฉียนฟ้าคำราม ทันทีจิตวิญญาณนั้นโจมตีขึ้นก็แผ่พุ่งไปทางสามราชาเสี้ยวจังหวะนั้นดวงตาของฝ่ายหลังก็แดงพันมนแสงการโจมตีจิตวิญญาณสองรอบคือหายนะใหญ่หลวงสำหรับพวกเขาตายราชามังกรอุดรนั้นสามารถต้านรับการโจมตีทางจิตวิญญาณเอาไว้ได้เขาได้กลายเป็นเงาขนาดใหญ่โจมตีใส่เสี่ยวเหยียนด้วยหนึ่งฝ่ามือเลือดสดคำโตก็สาดพุ่งจากปากเสี่ยวเหยียนเขามองราชามังกรอุดรตรงหน้า กับหัวเราะออกมา บัวเพลิงสี่สีดอกหนึ่งก็ปรากฏขึ้น ระเบิดบัวเพลิงนั้นปะทุเป็นรอบที่สองราชามังกรอุดรถูกระเบิดกระเด็นไปหลายพันฟุตพร้อมกับเลือดอาบทั่วร่างกายเขานึกไม่ถึงเลยว่าเขาโหดแล้วเสี่ยวเหยียนกับโหดกว่าเขาอีก การใช้ออกด้วยเรี่ยวแรงเครื่องสุดท้ายสำแดงบัวเพลิงจัดการราชามังกรอุดร ร่างกายเสี่ยวเหยียนตอนนี้ได้รับการบอบช้ำไม่ใช่น้อยถึงขั้นกระทั่งทรวงอกยังยุบลงไปหากไม่เป็นเพราะว่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งหนึ่งฝ่ามือราชามังกรอุดรคงทำให้เขาตายไปแล้วจังหวะที่เสี่ยวเหยียนนั้นกำลังเหนื่อยเป็นอย่างมากก็ปรากฏราชามังกรปจิมและทักษิณตอนนี้ทั้งสองคนแทบเหมือนคนบ้าคลั่งพร้อมจะเข้ามาฆ่าเสี่ยวเหยียนทุกเมื่อพวกเขาเป็นถึงสามราชาแต่กลับถูกเด็กรุ่นหลังคนหนึ่งทำให้ตกอยู่ในสภาพน่าสมเพชถึงขนาดนี้เด็กสถุนรับความตายราชามังกรทักษิณนั้นเปลี่ยนแขนให้กลายเป็นกรงเล็บมังกรและโจมตีไปที่ศีรษะเสี่ยวเหยียนถ้าท่าโจมตีนี้เข้าเป้าเสี่ยวเหยียนจะหายไปจากโลกทันทีมองดูกรงเล็บนั้นด้วยร่างกายที่สั่นเทาแต่ในหัวใจของเสี่ยวเหยียนกลับเต้นแรงขึ้นเลือดพิสดารที่อยู่ภายในหัวใจนั้นก็เริ่มปรากฏออกมาและทำการวิ่งไปตามเส้นเลือดของเสี่ยวเหยียนจังหวะที่สายโลหิตนั้นไหลเวียนตามเส้นเลือดเสี่ยวเหยียนก็รู้สึกพละกำลังที่เขาใช้ไปจนหมดก่อนหน้านี้เริ่มกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งดูเหมือนจะเหนือกว่าในช่วงสุดยอดด้วยนี่คือสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันทำให้เสี่ยวเหยียนงงก่อนจะรู้ได้อย่างรวดเร็วขณะที่เขาเตรียมจะพุ่งถอยก็มีแสงสีทองพุ่งออกมาแสงสีทองนั้นวาบกับสะท้อนดวงตาตื่นตระหนกของเสี่ยวเหยียนเพราะเขาเห็นแขนของราชามังกรทักษิณถึงกับขาดไปความตื่นตระหนกหายไปเสี่ยวเหยียน ก็เหลียวหน้ากลับมามองเห็นตรงขั้วมิติเวิงวางนั้นกลับปรากฏเป็นร่างอ่อนแอนผมสีม่วงกำลังเดินมาในมือนางเป็นกระบี่ยาวสีทองเล่มหนึ่งที่เหมือนของเหลววนเวียนเอื่อยเฉื่อยพลังทำลายล้างนั้นน่ากลัวมากขณะเดียวกันก็ปรากฏความเย็นชาอย่างไร้อารมณ์เจ้ากล้าแตะต้องเขาเราพญามังกรจะให้เจ้าอยู่ในคุกมังกรชั่วนิรันดร์จือเหยียนที่ร่างกายนั้นมีรัศมีหน้าเกรงขามอยู่เต็มไปหมดเซียวเหยียนเองก็ตกใจเพราะสง่าราศีแบบนี้เหมือนกับกระบี่ในมือของนางไม่มีผิด ราชามังกรทักษิณตกตะลึงมองแขนที่หายไปของตนเอง พลังป้องกันของร่างเขาบรรลุถึงระดับสุดยอดต่อให้เจอกับระดับเทพยุทธ์ห้าดาวตบฟาดเต็มแรงแขนเขาไม่มีทางขาดแน่ กระบี่ฆ่ามังกรเป็นกระบี่ฆ่ามังกรเจ้าถึงกับเรียกกระบี่ฆ่ามังกรออกมาได้อาการตกตะลึงนั้นก็ถูกความเจ็บปวดทำให้คืนสติเขามองไปที่จือเหยียนและกระบี่ในมือของนางพร้อมกับเสียงกรีดร้องด้านข้างราชามังกรประจิมเองก็เจอกับความสะเทือนขวัญเหมือนกัน ในดวงตาเขานั้นมีแต่ความสิ้นหวังเนื้อตัวก็สั่นไปหมดพอเห็นกระบี่นั้นด้วยความหวาดกลัวกระบี่ฆ่ามังกรไม่ใช่ศาสตราวุธแต่เป็นทักษะยุทธที่แข็งแกร่งมากของเผ่ามังกรสุญญตภพ ทักษะยุทธชนิดนี้มีเพียงมังกรบุพการเท่านั้นที่มีสายโลหิตของพญามังกรที่เข้มข้นมากถึงจะสามารถสำแดงได้ต่อให้เป็นพวกเขาสามคนก็ยังไม่สามารถสำแดงมันออกมาได้แต่พวกเขาไม่คิดเลยว่าจื้อเหยียนกลับสามารถสำแดงมันออกมาได้จริงๆกระบี่ฆ่ามังกรก็เหมือนความหมายของชื่อคือสิ่งที่ใช้ประหารมังกรนี่เป็นท่าไม้ตายประจำตัวพญามังกรเว้นแต่มังกรบุพการที่มีพลังเหนือกว่ากระบี่ฆ่ามังกรถึงจะรอดไปได้ที่เหลือนั้นก็ไม่ต่างอะไรจากเต้าหู้โดนตัดก็เละเทะกระบี่ฆ่ามังกรงั้นหรือ บนเกาะมังกรบุรพาผู้คนเองก็หยุดการเคลื่อนไหวพร้อมกับสายตามองไปยังร่างของจื้อเหยียนต่อให้เป็นเทพยุทธ์อย่างเสียนมั่วก็ยังเนื้อตัวสั่นสะท้านด้วยพลังแห่งสายโลหิตกระบี่ฆ่ามังกรคืออายาสิทธิ์สูงสุดในใจมังกรสุญญตภพทั้งหมด พญามังกรถึงกับเรียกกระบี่ฆ่ามังกรออกมาได้เหล่าบรรดาผู้อาวุโสเกาะมังกรบุรพาก็ดีใจจนตัวสั่นพร้อมกับมองด้วยความตื่นเต้นจนน้ำตาไหลพญามังกรสามารถเรียกกระบี่ฆ่ามังกรมาได้ย่อมเป็นพญามังกรจริงแท้แน่นอน นับจากนี้เป็นต้นไปจือเหยียนต่างหากคือผู้ทรงอำนาจสูงสุดของมังกรสุญญตภพกระบี่ฆ่ามังกรปรากฏผู้ใดคือพญามังกรแท้จริงตอนนี้รู้กันแล้วพวกเจ้าอย่าได้เลอะเลือนไร้สติระวังกระบี่ฆ่ามังกรจะมาตัดศีรษะพวกเจ้า จนหมดหนทางพลิกฟื้นชั่วนิรันดร์ผู้อาวุโสใหญ่เกาะมังกรบุรพาพูดขึ้นพอได้ยินเสียงของเขา นักรบบางส่วนของสามเกาะนั้นสีหน้าแปรเปลี่ยนแม้แต่เสียนมั่วสามคนยังไม่กล้าพูดแม้แต่ครึ่งคำพานุภาพแห่งกระบี่ฆ่ามังกรแผ่กระจายไปทั่วทำให้พวกเขาบังเกิดความรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาและยอมจำนนกระบี่ฆ่ามังกรนั้นฟันฉับเดียวพวกเขาก็เดี่ยง ความเงียบปกคลุมทั่วเกาะมังกรบุรพาหลังจากนั้นไม่นานสามเกาะหมดปัญญาต้านทานพานุภาพแห่งสายโลหิตของพญามังกรจึงหมอบกราบลงไป และหลังจากคนแรกคุกเข่าไม่นานคนต่อไปก็ยอมศิโรราบท่ามกลางความทุรนทุราย และเห็นหนึ่งฉากนี้ระดับแกนนำที่มีพลังฝีมือแข็งแกร่งอย่างพวกเสียนมั่วเริ่มหน้าซีดพวกเขารู้วันนี้สถานการณ์กลับตาลปัตรแล้วต่อไปเกาะมังกรบุรพาจะเหนือล้ำกว่าเกาะมังกรทั้งสามจนไล่ไม่ทันแน่นอนโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ